สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับวันนี้นำเสนอนะครับ ATV 125cc mini นะครับผม รุ่นนี้มาพร้อมกับหลอดไฟ แอล อี ดี สี่ ดวง นะครับสปอตไลท์ด้านหน้า สี่ ดวง ไฟหน้าสองนะครับไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวานะครับผม ตรงนี้มาพร้อมกับล้อขนาด แปด นิ้ว ดอกยางใหญ่สวยเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ นี่ครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยอดนิยมรุ่นนี้ครับผมทนทานมากๆนะครับผมเป็น 125cc ระบบคาร์บูเรเตอร์ นะครับดูแลรักษาง่ายครับร้านทั่วไปร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปดูแลได้เลยนะครับเกียร์เดินหน้าสามถอยหลังหนึ่งนะครับผม นะฮะ ด้านหลังนะครับมาพร้อมยางอะไหล่นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยครับ ท่อไอเสียคู่ปลายคู่นะครับออกทั้งสองสองท่อนะครับผมนะฮะโช้คหลังนะครับดิสเบรกนะครับผม นะครับ นะครับด้านบนมาก็มาพร้อมกับเบรกนะครับที่สามารถที่จะกดล็อกทางชันได้นะครับเหมือนเบรกเหมือนรถยนต์นะครับผม จอดบนทางชันนะครับตรงนี้ก็สตาร์ทไฟฟ้านะครับผม นะครับฝั่งนี้ก็เบรกเหมือนกันครับล็อกทางชันได้เช่นกัน นะครับที่เปิดไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวาสัญญาณแตรนะครับผม หน้าปัดจะมี ตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับผม ครับ มาพร้อมกับกุญแจสองดอกนะครับผมนะฮะแล้วก็มีรีโมทการขโมยให้ด้วยนะครับผม นะครับรีโมทการขโมยได้ด้วยนะครับผมเหมือนรถยนต์เลยนะครับสตาร์ทที่รีโมทได้ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับผมกดสองครั้งนะครับ ครับสตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวครับนี่สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม นี่นะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับนะฮะที่เบอร์โทรและ ไลน์ นะครับผมศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด หกนะครับผมนะฮะเราจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับผมสนใจทักมาได้เลยครับขอบคุณครับ